อ่ะสวัสดีจอมยุทธทุกท่านนะครับพบกับผม babaplay นะเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปลองลงดันนะครับแต่ว่าผมจะไปลงกับบอทนะให้เพื่อนๆดูว่าเกมนี้ มันก็มีการลงดันกับบอทนะครับแบบว่าเผื่อเพื่อนๆคนไหนแบบอยากจะลองดู mechanic บอสก่อนหรืออะไรประมาณนี้ก็สามารถที่จะลองลงกับบอทได้แต่จริงๆอ่ะถ้าเพื่อนๆเข้าใจ mechanic แล้วหรือว่าพอรู้ mechanic ของบอสแล้วก็ไปลงกับคนก็ได้ครับจับคู่ไปแต่ว่าถ้าดันมาแรกๆมันอาจจะมียากนิดนึงนะอันนี้ผมเล่นกับแมวนะเกมมันสามารถที่จะเก็บคอลเลกชันแมวได้ ไปสำรวจทั่วยุทธภพเพื่อหาแมวสีต่างๆหรือว่าลวดลายต่างๆอะไรก็ว่าไปนะครับก็ถ้าเพื่อนๆจะลงดันก็คืออยู่ในโหมดนี้นะครับโหมดนี้มีทั้งลงดัน PVP รวมอยู่โหมดนี้หมดก็คือง่ายมันเป็นโหมด MMO ประมาณนั้นก็เข้ามานะครับอันนี้จะเป็นพวกดัน5คนส่วนนี้จะเป็นดัน10คนนะวันนี้เดี๋ยวผมลองลงดัน5คนกับบอทให้ดูนะครับก็ล่าสุดเกมมันปลดล็อกเวล70แล้วนะครับใครที่เล่นอยู่ก็สามารถที่จะมากดอัพเวลปลดล็อกเวล70ได้ก็เดี๋ยวระหว่างที่จะบอกว่าลงดันยังไงเผื่อใครปลดล็อกไม่เป็นนะก็เข้ามาที่เมนูนี้จะกดตรงนี้ก็ได้นะเนี่ยที่ผมคลิกเนี่ยตรงนี้ก็ได้มันก็เข้ามาหรือว่าจะกดตรงนี้ก็ได้นะครับมันก็เข้ามาก็กดตรงนี้มันก็จะปลดล็อกได้นะครับก็คือของผมแต่ก่อนมันจะเป็น65ก็ไป70ตอนนี้มันเป็น70ก็ไป75แต่ว่าต้องรออีก13วันก็คือเกมมันเหมือนแบบกัก ช่วงเลเวลไปเรื่อยๆประมาณนี้ระหว่างนี้ก็ไปทำของไปเล่นอะไรก็ว่าไปนะครับบางครั้งเวลาเพื่อนๆปลดล็อกอ่ะเพื่อนต้องมาลงแบบหอคอยอะไรประมาณเนี้ยไม่งั้นมันจะไม่ผ่านนะตรงนี้มันจะเป็นตัวบอกว่าเพื่อนๆขาดอะไรนะครับแต่นี้ผมน่าจะครบแล้วคือ 10/9 แต่ว่าถ้ามันขาดเป็นตัวสีแดงเพื่อนๆมาตรงนี้ ไหนๆมาแล้วก็สอนเลยแล้วกันนะครับนะมาที่นกตรงนี้นะครับแล้วก็อันที่2อ่ะนกอันนี้นะแล้วก็อันที่2เนี่ยหอคอยเพื่อนๆก็ไปลงครับเข้าไปผ่านหอคอยนี้ก่อนก็ได้แล้วก็ผ่านอันนี้เพื่อที่จะทำให้ ตรงนี้มันครบเนี่ยเวลาเพื่อนๆจะปลดล็อกเวลหรืออัพเวลนะครับเพราะว่ามันจะมีติดอยู่ตรงเนี้ยผมคิดว่ามันจะติดอยู่ที่สุสานก็คือหอคอยสุสานอะไรก็ว่าไปนะอ่ะเราไปถึงเรื่องลงดันกันก็คลิกมานะครับก็เวลาลงดันเพื่อนๆเลือกถ้าเพื่อนๆกดตรงนี้ก็คือไปมันจะจับคู่ไปกับผู้เล่นกับคนที่ออนไลน์เลยแต่ว่าถ้าเพื่อนๆกลัวไม่ผ่านหรือว่าตี้ไม่ได้คุณภาพหรืออะไรประมาณนี้เพื่อนๆสามารถที่จะลงกับบอทได้แต่การลงกับบอทกับคนมันจะต่างกันนะครับของรางวัลจะต่างกันถ้าลงกับคนอ่ะมันจะได้ของรางวัลดีกว่าก็คือกล่องเนี้ยมันจะมีโอกาสได้ของทองมากกว่ากล่องแบบนี้อ่ะที่ลงกับบอทนะครับแล้วก็หลายๆอย่างก็คือจำนวนก็จะมากกว่าถ้าเพื่อนสังเกตไหมจะมากกว่า 2-3 กล่องอะไรก็ว่าไปก็คือถ้าใครทำพลังจริงจังหรือว่าเล่นซีเรียสหรือว่าต้องการแบบเขาเรียกว่าเป็นโนหนึ่งอะไรก็ว่าไปนะก็ควรจะลงกับคนนะเพราะว่ามันจะได้ของดีกว่าอยู่แล้วแต่ว่าถ้าใครเล่นเรื่อยๆเล่นเปื่อยๆหรือว่าแบบอาจจะเป็น introvert ไม่ค่อยอยากจะเล่นกับเพื่อนเล่นคนเดียวเกมมันก็มีระบบลงกับบอทนะครับแล้วก็ถ้าผมจำไม่ผิดบอทเหมือนจะฉลาดขึ้นนะเดี๋ยวผมกดให้ดูนะ ผมไม่แน่ใจว่าพลังงานผมยังมีไหมเดี๋ยวผมกด M แป๊บหนึ่งนะอ่ะมีอยู่100กว่าเดี๋ยวเวลาชนะบอสผมกดของให้ดูเลยแล้วกันก็คือมันจะมีกรณีแบบนี้นะก็คือสามารถลงบอสตัวแรกได้นะแล้วก็กดแบบให้พลังงานมันหมดไปเลยถ้าเราไม่อยากไปลงบอสตัวที่2เผื่อบอสตัวที่2มันยากกว่าหรืออะไรก็ว่าไปนะก็สามารถที่จะลงตัวแรกแล้วก็กดพลังงานไปให้หมดเลยครับประมาณนี้ก็สามารถทำได้ อ่ะเดี๋ยวผมลองลงนะ ดูนะครับลงกับบอท คือลงกับบอทข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะไม่ยกตี้ครับเนี่ยจำนวนชุบตรงเนี้ยมันจะไม่ลด ถ้าลงกับคนต้องเล่นดีๆครับเพราะว่าจำนวนชุบมันลดแล้วมันจะยกตี้ก็คือต้องเริ่มเล่นใหม่แน่นอนประมาณนี้ นี่ประมาณนี้ ตีหลบหน่อยฮะนี่มันม้าผมนะบอสมันม้าผมอะ พยายามหลบครับบอมแข็งก็ให้เพื่อนมาตีนะแม้ขนาดนี้แต่จริงๆเนี่ยผมไม่ควรจะวิ่งออกจากบอสนะวิ่งไปที่บอสเลยก็ได้ครับเพราะว่าเพื่อนจะได้ตีผมแล้วก็ตีบอสไปพร้อมกันอันนี้คือผมลืมนะประมาณนี้ วิ่งไปปุ๊บบัมอ่ะ ตีไป ผมไม่รู้ว่าผมเล่นสายอะไรอยู่ตอนนี้อ๋อสายนี้สายกระบี่เก็บ stack เก็บเลือด แม็กอันนี้คืออะไร อ๋อแม็กกระโดดอันนี้อย่าเข้าไปนะเราจะกลายเป็นลานะครับค่อยเข้าไปตอนที่แบบเขาเรียกว่าเพื่อนเรามันโดน มี2อันมีอันเดียวเพื่อนเราโดนแบบกลายเป็นลาหรือว่าลอยประมาณนี้เราค่อยเข้าไปอันนี้หลบนะลานี้หลบนะ ชาร์จทีนะ ผมสลับอาวุธไปมานะพ่นไฟ เนี่ยเหมือนเพื่อนเราลอยไปเนี่ยต้องมีคนนึงไปเป็นลานะครับเนี่ยไปเป็นลาแล้วก็เนี่ยเหมือนบอทมันจะไปเป็นลาให้นะไปเป็นลาแล้วก็ไปลองให้ก่อนที่เพื่อนจะตกลงมานะไม่ทันตัวนี้น่าจะทันเนี่ยมันจะเด้งอยู่หลังลาแล้วก็เพื่อนจะไม่ตายนะถ้าไม่ทำคือเพื่อนจะตายนะ มันเป็น mechanic ถามว่าทำไมผมถึงรู้ก็คือดูจากบอทนี่นะครับบอทมันทำผมก็เลยรู้ประมาณนั้นตรงนี้ก็พยายามตีลาให้หมดก่อนนะมันเป็น mechanic ตรงนี้ ตีผมก่อนที่มันจะแบบ อะไรทำอะไรแปลกๆพยายาม อันนี้ก็ควรจะหลบนะไม่งั้นลาชนเราตายนะ เนี่ยพยายามตีนะ ควรจะตีลูกน้องมันหรือตีแม็กมันนิดนึงนะครับ ก็คือโดนลาตดใส่ก็จะกลายเป็นลานะมันเป็นลานะไม่ใช่ม้านะ จริงๆถ้าเป็นดัน10คน mechanic มันจะเยอะกว่านี้ อันนี้คือมันเป็นดันแบบ5คนไงง่ายๆสบายๆคือดันอ่ะมันจะสำคัญที่ตำแหน่งฮิวกับตำแหน่งแทงไอ้2ตำแหน่งนี้แบบต้องเล่นดีๆเลยคือถ้าเล่นไม่ดีนี้แบบยกตี้ได้ไวกว่า damage ดีครับก็คือความหวังอยู่ที่2ตำแหน่งนั้นเลยครับนี่เพราะว่า เขาเรียกอะไรเกมนี้มันไม่มีแบบเวลาก็คือไม่มีแบบเวลา10นาที5นาทีถ้าตีไม่ทันบอส AOE ไม่ใช่ครับก็คือมันแบบให้เวลาเป็นชั่วโมงเลยนะแต่ว่าแค่อย่าตายประมาณนี้แค่พยายามอย่าตาย ต่อยผมไม่ได้พ่นไฟต่อยก็เลยไม่แรงครับ นี่ โดดไปอันนี้ต้องตีลาให้เร็วนะจริงๆตรงนี้ต้องมีการรวบมอนครับต้องมีคนมารวบมอน แบบเอาแท้งมารวบมอนแล้วตีเนี่ยถ้าสีแดงๆเกรดสีแดงๆเต็มเมื่อไหร่นะ หยาบถ้าตีไม่ทันก็คือเดี๋ยวมันจะ AOE ตายยกตี้อันนี้ใกล้จะตายยกตี้แล้วน่าจะไม่ทันครับบอทมันไม่รวบ ก็คือถ้าเล่นกับคนมันต้องรวบลามาอันเนี้ย AOE แน่นอนเนี่ย ก็คือตายแน่นอนทำอะไรไม่ได้ครับ พ่นไปปม ถ้ามีลด damage ครึ่งหนึ่งก็ดีผมไม่รู้ว่า skill อะไรแต่หลักการก็คือ mechanic นี้ต้องตีลาให้เร็วครับคือรวบมอนอ่ะใช้ skill อะไรก็ได้ที่มันรวบมอนมาแล้วก็ตีพร้อมกันทีเดียวแบบให้ตายไปเลยให้เร็วๆประมาณนี้ ถ้าจะทำ max นะเข้าไปเป็นลาแน่นอนลืม แต่ว่าถ้ามีฮิวดีๆก็รวมพลังกันฮิวก็ได้ครับถ้าไม่อยากตายเพราะว่า เกมนี้ตายมันสำคัญกว่า damage คือมันลากไปได้เรื่อยๆมันให้เวลาเราเป็นชั่วโมงดังนั้นอย่าตายเพราะเล่นยังไงก็ได้อย่าตายห้ามตายอ่ะดีสุด อ่ะโอเคนี่ผม cancel นะ cancel skill มัน บอม นะ พ่นไฟโอเคพ่นผิดทางเจริญ อ่ะ ชาร์จบอมโบเบาเบาจัด อ่ะ นี่กว่าจะช่วยเพื่อนถ้าเพื่อนโดนล็อกก็ช่วยเพื่อนนะ นี่อันนี้เป็น skill ตามจะได้วิ่งไปน่าจะโดนลาตดใส่มันก็เลยเป็นอย่างนั้น ควรจะฆ่าลูกน้องมันนะ นี่ตีไอเนี้ยมันต้องมีคนมาลองเป็นลาแล้วมาลองช่วยผมไม่งั้นผมตาย นะถึงผมจะกดคลายจุดออกได้ก็ตายเนี่ยบอทมันไม่ทำผมตายแน่นอนต้องมีคนมาลองเจริญ คือจริงๆผมจะทำให้ดูก็ได้นะคือต้องเป็นลาคนหนึ่งแล้วมายืนในตำแหน่ง ตรงกลมๆข้างล่างเมื่อกี้ แต่บอทมันไม่ทำหรอกมันไม่สนใจอะมันบอก โง่เองตายไปมึงอะมันปล่อยตายบอทปล่อยตาย <laughs> คือเล่นควายเสือกโดนล็อกเองตายตายไปนะแต่ว่าบอทมันอมตะครับไม่ต้องกลัวผ่านแน่นอนคือถ้าลงกับบอทยังไงก็ผ่านแน่นอนเรานอนตายให้บอทแบกก็ยังผ่านอ่ะ คือมันง่ายละถ้าลงกับบอทสามารถเล่นได้คนเดียวแน่นอนอ่ะปบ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 บอม มาเนี่ยอันนี้หลบหลบหลบตายนะชน แต่อย่างที่บอกอ่ะตายก็ไม่เป็นไรลงกับบอทแต่ว่าถ้าลงกับคนพยายามอย่าตายครับสำคัญมากไม่งั้นหลายรอบประมาณนี้อาจจะหัวร้อนหลังๆก็จะไม่ตีบอสกันแล้วจะตีกันเองก็คือจะโทษกันแล้วจะแบบไอ้เหี้ยเล่นควายอะไรประมาณนี้ฮิวโง่แทงควายอะไรเริ่มทะเลาะกันแล้วบอสยิ้มแล้วหลังๆบอสยิ้ม แรกๆก็สามารถคีหลังๆพอตายบ่อยๆก็เริ่มร้อนประมาณนั้น ก็แล้วแต่นะ ตาม step ครับก็ถ้าตายหลายๆรอบแล้วก็ เขาเรียกว่าเหนื่อยล้าก็ควรจะหยุดก่อนนะไม่ควรจะเร่งรีบนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจพยายามฆ่ามันให้หมดให้เร็วครับผมพยายามชาร์จ จริงปุ่มอ๋อนึกว่าจะชาร์จ3จังหวะ ตีไม่ทันนะมันไม่มีคนรวบให้ จะเลือนละบอกมานะ จะเต็มละน่ะหลอดสีแดงอ่ะเกรดสีแดงเต็มเมื่อไหร่ตีลาไม่ทันก็คือเตรียมตัวตายยกตี้ครับจริงๆน่าจะตายยกตี้ทันไหม โอเคเกือบตายโอเคดีไม่ตาย จริงๆมันตีเร็วกว่านี้ครับถ้ามีคนรวบมอนหรืออะไรประมาณนี้มีตำแหน่งรวบมอน ผมโอเคเข้าไปเป็นลาจริงๆอย่าเข้าไปนะ มันจะเข้าไปเพราะว่ามันจะทำแม็กแบบ mark เพื่อนเราคนหนึ่งแล้วก็ตดนี่อย่าโดนเพื่อนนะเพื่อนจะกลายเป็นลา มันทำให้เสียเวลาประมาณนี้ตดใส่เพื่อนตดใส่ลานะจะลองตดใส่ลาไม่ทันละ อ่ะคนไฟใส่โอ้ cancel ต่อยบอมบอมอันนี้มันจะล็อกผมอ่ะเดี๋ยวผมมันล็อกเพื่อนผมจริงๆมากองอยู่ที่บอสก็ได้นะจะได้ตีพร้อมกันไปเลยไม่ต้องแบบวิ่งไปตีตรงนั้น แต่บอทนะครับสั่งมันไม่ได้มันอยากจะเล่นแบบไหนก็เรื่องของมันนะมันไม่สนใจเราหรอกมันไม่ใช่คนไงมันบอกว่า คือกูอยากจะอยู่ตรงเนี้ยมึงก็มาตีอะไรประมาณนี้ นี่พ่นไฟไป cancel animation พ่นไฟครับเพราะว่าผมจะไปต่อยเร็วๆ skill นี้เอาไว้ตาม จริงๆ skill 4คลายจุดถ้าเพื่อนๆสังเกตไม่ควรเอาใส่มาตอนลงดันนะไม่ค่อยมีประโยชน์ คือคลายไปก็เจอ max อ่ะเนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ดูไอ้บอทนี้มันจะชักเข้าชักออกอยู่ได้ไม่ยอมช่วยเพื่อนเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปลองให้เพื่อนจะไม่ตายอ่ะ จริงๆ2คนนะเห็นไหมมันจะเด้งนี่ทำได้2คนเลยช่วยบอท2คนแล้วเห็นไหม คนมีประโยชน์ฮะเนี่ยแบกบอทเนี่ยดูว่านี่ตดใส่ได้ แบกบอทฮะแต่จริงๆบอทอมตะ <laughs> มันไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้าเล่นกับคน max มันประมาณนี้ฮะ พุ่งไปชาร์จโอ้โห หลบหลบหลบนี่ กระโดดมานี่แล้วก็ชาร์จตึกตึกตึกฟุบฟุบฟุบหนี ปุ๊บปุ๊บฟุบหนีไม่ทันชาร์จไม่ทันปมแข็งเนี่ยอยู่ใกล้บอสแล้วก็ตีพร้อมบอสเลยก็ได้จริงเอามารวมกันใกล้บอสเลยก็ได้แล้วก็ฮิวสู้แล้วก็ตีพร้อมกันแล้วมันจะได้โดนทั้งบอสทั้งมอนทั้งเถาวันอะไรประมาณเนี้ยมันจะเร็วอะบชาร์จ2 3ปอบปอบปอบโอเคไม่โดนเลยเจริญ ชาร์จทำไมก็ไม่รู้ เนี่ยก็ต้องไปตีตรงนั้นนี่อ่ะเนี่ยบอทมันไปช่วยกันเองละ ชาร์จบอมบูมนี่เก็บ stack นี่อ่ะพ่นไฟ cancel ต่อยบอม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 เอ้ยต่อยติดอะไรเนี่ยเหมือนต่อยติดกำแพงลมนะ อันนี้ก็พ่นไฟ อ่ะ cancel ต่อยบอมบอมอ่ะบอมบอมอ่ะ ต่อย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 ทันไหม น่าจะไม่ทันอ่ะมันต้องรวบมอนนะวิธีที่ดีก็คือรวบมอน นี่ยอมตายไปเลยเพราะว่าไม่ทันอยู่แล้ว พุ่งไปปุ่ม นะน่าจะตายขายจุดอ่ะอย่างน้อยก็ใช้ขายจุดหน่อยก็ตายครับ คือมันต้องมี skill ที่แบบ ไม่ฮิวสู้ก็ต้องเป็น skill อะไรก็ได้ที่ลด damage สักครึ่งหนึ่งน่าจะรอดอยู่ผมว่า เพราะว่ามัน damage 30,000 หรือ 40,000 ไม่รู้เมื่อกี้ ถ้าลด damage ครึ่งหนึ่งก็น่าจะรอดแหละ อ่ะเอ้ยเข้าไปอีกแล้วเป็นลาแน่นอนลืม คือถ้าบอสอยู่ไกลเราสามารถที่จะใช้วิชาวิ่งเมื่อกี้ได้นะมันจะทำให้เราไปถึงบอสเร็วตดใส่เพื่อนก็จะเป็นลาต่อครับนี่คือความจังไรอ่ะ เดี๋ยวผมจะตดใส่ลาไม่ทันละอ่ะ ตีหรือว่าอย่าให้ลาตดใส่นะเพราะเราจะกลายเป็นลารู้สึกบอมพุ่งไป เผาแล้วตีบอมบอมระเบิดบอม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  เนี่ยเอามากองใกล้บอสก็ได้จริงๆเลย อ่ะพุ่งไปนี่ พุ่งนี่ อ่ะพุ่งนี่ ระเบิดพลัง นี่พุ่งไป จบ บอสจะตายแล้วจริงๆไม่ต้องทำ max ก็ได้ จริงๆถ้าบอสจะตายอะไรก็ยัด damage ไปเลยครับ max มันแบบไม่ต้องสำคัญหรอกแบบมันไม่ได้สำคัญขนาดนั้นเพราะว่าถ้าบอสตาย max ก็หายหมดอ่ะบอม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  นี่เห็นไหม ก็ประมาณนี้นี่ก็สามารถที่จะกดกล่องได้ อ่ะผมกดให้ดูนะน่าจะตรงนี้ไหมเนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะกดเบิ้ลกล่องได้จนพลังหมดนะผมมีอยู่108ใช่ไหมก็สามารถที่จะกดจริงๆกดได้ถึง240เลยนะครับถ้ามีพลังงานนะแต่ผมมีอยู่108ก็กดได้แค่ครั้งเดียวนะก็กดประมาณนี้ ก็สามารถเบิ้ลได้อ่ะเดี๋ยวผมเติมพลังงานหน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวไปบอสที่2ให้ดูอ่ะ นี่ก็เติมพลังงานไปแล้วก็วิ่งมาที่คนนี้ไปที่บอสที่2ก็สามารถไปได้ บอสนี้ เท่าที่ผมลองลงดูนะมันวุ่นวายนิดนึงคือมันระเบิดบ่อยมากแล้วก็อย่างที่บอกสำคัญอยู่ที่แท้งกับพิวครับ ถ้าแท้งกับพิวดีมันจะง่ายหน่อย ต่อยปม คือมันจะวางกล่องไฟระเบิดอะเร็วบอสนี้ เวอร์ชันนี้นะเหมือนมันอัปเกรดมาให้แบบตึงขึ้นผม คือเวอร์ชันแรกก็บันเทิงแล้วอันนี้ต้องพยายามหนีนะวิ่งเรื่อยๆนะเพราะเดี๋ยวมันโยนกล่องมาให้เราเวลาจะระเบิดถ้าอยู่กับที่มันจะระเบิดพร้อมกล่อง AOE แน่นอนนะครับ ผมนะ พ่นไฟcancel นี่ ทำอะไรของมันโอเคตายจริงๆต้องให้แท้งบล็อกครับ ไม่รู้ใครไปตีปมระเบิดปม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  นี่กล่องอีกแล้ววิ่งวิ่งวิ่งดิ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราอยู่เฉยๆมันจะวางกล่องอย่าไปโดนกล่องด้วยเนี่ยปมปมปม เกือบอันนี้ต้องยกกล่องออกมานะเนี่ยไปยกกล่องออกมาให้มันหายแดงอ่ะให้หายกระพริบอ่ะยกไปไหนก็ได้นี่มันยังกระพริบอยู่ โอเคแม่งมันลงที่กูอีกอ่ะนี่ แล้วก็วิ่งไปโอเควิ่งตรงนี้อีกอันนึงโอเคมันหายแล้วมันจะได้ไม่ AOE โอเคเรียบร้อย ยับ คือวุ่นวายมากบอสนี้ต้องงม คือต้องเล่นดีอ่ะใช้คำว่าแบบ ตึงสุดแล้วเจ๊นกเนี่ย เท่าที่แบบลงมานะ ขนาดลงกับบอทยังตึงอ่ะถ้าบอทมันนับจำนวนรอบตายอย่างเงี้ยก็คือแบบตายได้5ครั้งอ่ะก็คือไม่ผ่านเหมือนกันเพราะว่าอย่างตึงแต่ถ้าลงกับบอทอ่ะมันจะไม่นับจำนวนตายครับมันก็คือผ่านได้แน่นอนแต่ว่าช้าหน่อยประมาณนั้นเนี่ยให้บอทแปลกก็ได้แต่ว่าช้านิดนึงจริงๆเราก็ไม่ควรตายแต่ว่าแม็กของเจ๊มันแบบมันตึงอ่ะแม็กเจ๊นกนี่โคตรตึงเลย มาแล้ว ต้องออกนะนั่นแหละ พยายามออก บอทมันก็เล่นตามภาษามันนะเหมือนจะฉลาดขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนี่ ปมพ่นไฟ โอเค ดีมันไม่ล็อกผมแล้วก็ไปตรงนั้นดูสังเกตนะเดี๋ยวมันจะโยนกล่องมาเวลาจะเต็มเห็นไหมถ้าไม่ออกมันก็จมดุมๆแบบนี้เห็นไหมแล้วบอทอ่ะมันไม่วิ่งอยู่แล้วมันกองอยู่ที่บอท คือมันต้องวิ่งพอมันโยนแล้วเราวิ่งผ่านมันก็จะไม่โดนระเบิดโดนกล่องอ่ะโดนไอ้ถังน้ำมันอ่ะ มันก็จะไม่ระเบิด AOE ไงแค่พยายามอย่าให้ระเบิด AOE ประมาณเนี้ยผม อันนี้มันโยนมาแล้ว อันนี้พยายามยกฮะเนี่ยนี่มันจะ AOE นะคือยกปุ๊บให้มันหายแดงๆแบบเนี้ย โยนไปไหนก็ได้เนี่ยก็วางคือบางทีมันเดินแป๊บเดียวมันก็หายนะเนี่ย อ่ะมันจะหายไปไหม ซวยละซวยละ AOE แน่นอนแบบนี้ เนี่ยปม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 ไม่ทันนะ คือบอกเลยว่าเจ๊นกนี้แบบเดือด อย่างกับ Bomberman คือวันๆแกไม่ทำอะไรครับโยนแต่ถังน้ำมันระเบิดตุ้มตั้มตุ้มตั้มเนี่ยนี่ขนาดฮิวบอทยังมาวิ่งมาช่วยผมเลย มันช้านี่วิ่งตามผมเอาอีกละ อันนี้ควรจะยกก่อนนะไม่ต้องไปตีหรอกครับไม่งั้น AOE ตายยกตีแน่นอนครับ อ่ะเนี่ยพอมันหายแดงๆกระพริบวางแล้วโอเค อีกอันหนึ่งก็ยังเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่า บอทมันเขาเรียกว่า มันแบบไม่วิ่งอ่ะมันกองอยู่ที่เดียวกันพอวงกลมเต็มมันก็โยนถังมามันก็ระเบิดประมาณนี้เหมือนเป็นแม็กใหม่ของบอสนี้ที่เพิ่มเข้ามานะ แต่บอทมันไม่ตายไงมันก็เลยไม่สนใจมันก็เลยบอกว่าช่างมึงอะไรประมาณนี้ คนช่างมึงมึงตายไปกูไม่ตายกูอมตะปล่อยแม่งก็คือที่มาของเขาว่าปล่อยตายครับอ่ะนี่เดี๋ยวผมทำให้ดูเนี่ยนี่แม็กมันจะตามผมนะผมต้องวิ่งแบบนี้แล้วมันจะไม่ AOE อ่ะแล้วมันยิงอะไรใส่กูวะนี่ประมาณนี้เห็นไหม ผมนะพุ่งไปปุ๊บผม จริงๆมันมีเขาเรียกว่าอัพคัมภีร์เต็มแล้วมันจะเก็บ stack อันเนี้ยเห็นไหมมันจะต้องโยน <laughs> คือมันทำเราล้มอ่ะแล้วก็ไม่ทันเพราะว่า2อัน มันโยนลงมาแล้วมันกำลังจะทำให้ระเบิดต้องรีบพยายามมาออกจากรัศมีที่มันจะทำให้ระเบิดประมาณนั้นครับคือมันจะไวมากคือบอสนี้เหมือนมันเพิ่มแม็กนี้เข้ามาแล้วก็มันมีการดวลกับบอสด้วยไหมแท้งจะทำหน้าที่ในการแบบต้านพลังกับบอสถ้าแท้งเล่นดีเล่นเป็นอ่ะก็จะผ่านครับแต่ว่าถ้าแท้งกับฮิวเล่นไม่เป็นอ่ะ เดือดใช้คำว่าแบบ หลายรอบแน่นอนคือ mechanic มันมีความแบบซับซ้อนมีความเนี่ยแล้วบอทมันกองอยู่ที่บอสแล้วมันไม่สนใจอะเห็นไหมบุมบุมยกตีไปเลยจริงๆระหว่างนี้อาจจะต้องวิ่งไปหรือว่ามี mechanic อะไรบางอย่างผมก็ไม่รู้นะแต่ว่าเท่าที่ผมเห็นก็คือพยายามวิ่งอย่าให้แบบถังน้ำมันมันอยู่กับรัศมีสีเหลืองๆอ่ะพร้อมกันมันจะระเบิดแล้วก็ถังที่มันกระพริบด้วยอย่าให้มันอยู่กับรัศมีคือแม็กมันจะวนเวียนอยู่ประมาณเนี้ยอ่ะเนี่ยคือมันจะโยนใส่ครับมันให้วงเราสีเหลืองใช่ไหมแล้วสักพักมันจะโยนใส่พอจะเต็มถ้าเราวิ่งอ่ะรัศมีสีเหลืองกับถังน่าจะไม่เหมือนกันเนี่ยเห็นไหมมันจะโยนลงมาเนี่ยต้องรีบแบบเคลียร์ออกไปรีบยกออกไปซ้ายขวาก็ได้อย่าให้มันโดนรัศมีอ่ะแค่นั้นประมาณนั้นก็รอดแล้วอ่ะตรงนี้เหมือนมันจะไม่มีถังนะเนี่ยผมไม่เห็นถังนะอันนี้จริงๆไปตีบอสได้เลยเพราะมันไม่มีถังมันไม่น่าจะ AOE ยกแม็กแต่ไอคนเนี่ยไอเสื้อดำเนี่ย มันจะโยนถังลงมาพอดีแล้วมันจะ AOE อะรู้สึกนะเห็นไหม คือ ตอนนี้คือสภาพก็คือให้บอทแบกครับนี่ที่มาของคำว่านอนดูเพื่อนเล่นครับนี่เห็นไหม ตาเปิดอยู่ไหมนี่ตาเปิดอยู่นะเห็นไหมตัวละครผมตาเปิดอยู่ครับ นอนดูเพื่อนเล่น แล้วไม่ชุบกูด้วยนะบอทแม่งไม่ชุบกูด้วยนะคือแบบส้นตีนมากนี่นอนดูเพื่อนเล่น กระพริบตาด้วยนะตัวละครผมแบบสบายใจว่ะคือแบบไม่ต้องกด skill ไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องอะไรทั้งนั้นเดี๋ยวบอทก็แบกเองได้ของเหมือนกันประมาณนี้บอทบอกนอนไปครับพี่นี่เดี๋ยวพวกผมจัดการให้บอสตัวนี้กระจอกนี่พวกผมไม่มีวันตายขนาดระเบิด AOE ทั้ง map นะเมื่อกี้ถ้าเป็นตี้คนนะเมื่อกี้ผมคิดว่าน่าจะไปเกิดนะเพราะว่าแบบปุ่มทั้ง map แล้วนี่เห็นไหม สบาย ลงกับบอทโคตรสบาย นี่ได้ MVP ด้วย เพราะอะไร เพราะมีคนเดียวไงครับ ก็ต้องได้ MVP อยู่แล้วนี่ ประมาณนี้เห็นไหมลงกับบอทโคตรสบายครับ ยากตรงไหนนี่ นี่ กดของให้ดูเห็นไหมเพื่อนๆก็สามารถที่จะกดเบิ้ลของได้นะ มันสามารถที่จะกดได้ประมาณ 240 อ่ะ เผื่อเพื่อนๆขี้เกียจลงหรือมีพลังแบบหัวใจนี้เยอะๆ ก็มาเบิ้ลได้จะได้ไม่ลงหลายรอบ แต่อันนี้ผมทำให้ดูก็คือกดสักกล่อง 2 กล่องก็ได้ครับนี่กด 2 กล่องก็ได้นี่ มันก็จะได้มาประมาณนั้น โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ เอาบรรยากาศลงกับบอทให้ดูครับนี่ว่าเกมนี้มันมีโหมดในการเล่นคนเดียวสำหรับใครที่แบบอาจจะเป็น introvert อาจจะอยากเล่นคนเดียวหรือว่าไม่ชอบเล่นเกมออนไลน์เพราะว่าเห็นเกมนี้มันบอกว่าเล่นคนเดียวได้นี่เขาก็มีระบบลงกับบอทอะไรมาให้เรียบร้อยอยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้สำหรับ Where Winds Meet นี่ผมก็รอเซิร์ฟ global อยู่เหมือนกันนะ ไม่รู้ว่ามันจะเปิดเมื่อไหร่ ก็ตามนี้ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็ไปก่อนครับ บ๊ายบาย